มาตลาดจ้าพี่น้อง คนหลายหลาย ตลาดรัตนากร ซื้อกับข้าว มาเบิ่งกันจ้าพี่น้องว่าอังกอร์จะได้อีหยังจ้า คนหลายคัก วันนี้จะเอาอะไรไปทำกิน คนเยอะมากเลย ตลาดของสดจ้าพี่น้อง ตลาดรัตนากร มีหลายรัตนากรนะจ๊ะ อันนี้รัตนากร ไร่วนาสิน รัตนากร อีกรัตนากรหนึ่งก็สิอยู่เทพประสิทธิ์เด้อจ้าพี่น้อง อังกอร์ที่ซื้อเนื้อ เอาเนื้อวัวดีกว่า อันนี้หมู ซื้อเนื้อวัว อันนี้ปลา สดๆเลย อันนี้เนื้อหมู นี่เนื้องัวอยู่ทางนี้พี่น้อง เนื้องัวอยู่ทางนี้ เนื้อวัว อันนี้เศษเท่าไหร่คะ โลละ 150 อันนี้เนื้ออะไรคะ เสือ อันไหนเสือ เนื้อเสือมีไหม อันนี้ใช่ไหม อันนี้เนื้อเสือ เสือโลเท่าไหร่คะ โลละ 150 เหมือนกัน 250 เอาครึ่งโล
ได้ไหมคะ ได้ไหม
ค่ะ อันไหน อันนี้หรืออันนี้เสือ เอาอันนี้ เนื้อเสือพี่น้อง ไปหาซื้อผักต่อจ้าพี่น้อง ซื้อผัก ซื้อผัก
โอเคครับ